ครับ
อ๋อในเรื่องของผู้พิทักษ์สิทธิ์นะคะของกระทรวงการคลังนะคะตอนนี้นะคะมีกระแสข่าวว่าจะมีบุคคลแอบอ้างเป็นผู้พิทักษ์สิทธิ์แล้วก็ไปโทรศัพท์หาคนที่ทบทวนสิทธิ์นะคะทีนี้ในเรื่องของประชาชนจะมั่นใจได้ยังไงว่าคนที่โทรไปเป็นผู้พิทักษ์สิทธิ์นะคะผู้พิทักษ์สิทธิ์ประชาชนต้องดูอย่างนี้ว่าถ้าผู้พิทักษ์สิทธิ์ของธนาคารกรุงไทยนะคะ กรุงไทยเขาจะโทรไปหาลูกค้าโดยตรงเองเขาก็จะบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคารกรุงไทยผู้พิทักษ์สิทธิ์ที่เป็นลูกค้าของเอ้ยผู้ทบทวนสิทธิ์ที่เป็นลูกค้าของธกส ธกสเขาก็จะติดต่อผ่านท่านนายอำเภอท้องถิ่นอำเภอเหมือนกันแล้วถ้าผู้ทบทวนสิทธิ์เป็นลูกค้าของออมสินนะคะออมสินเขาก็จะมีรายชื่อลูกค้าเขาอันนี้เขาก็จะประสานว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคารออมสินเป็นเจ้าหน้าที่ของธกสหรือกรุงไทย แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยลูกค้านะคะผู้ทบทวนสิทธิ์เนี่ยเวลาถ้าเขาเอาโทรศัพท์จะไปถ่ายรูปหรือถ่ายบัตรเนี่ยในแอปของโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีการให้ ผู้ทบทวนสิทธิ์ยืนยันตกลงตามเงื่อนไขนะคะซึ่งในแอปโทรศัพท์เนี่ยมันจะปรากฏข้อความอย่างนี้ให้ดูได้ไหมเนี่ยมันจะปรากฏข้อความว่าผู้ทบทวนสิทธิ์ยอมรับเงื่อนไขในการให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เนี่ยมันจะขึ้นหน้าจออย่างนี้
หัวหน้าหันหันนะครับ
ถ้า นี่ขึ้นหน้าจออย่างนี้นะคะเนี่ยเนี่ยลูกเออผู้ทบทวนสิทธิ์จะต้องมีการกดยอมรับเงื่อนไขหรือถ้าผู้ทบทวนสิทธิ์ไม่กดผู้พิทักษ์สิทธิ์ก็จะเป็นคนกดเองนะคะอันนี้สำคัญเลยแต่ถ้าคนไหน นะคะผู้ทบเออผู้พิทักษ์สิทธิ์คนไหนไปหาแล้วไม่มีตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าไม่ใช่แล้วอันนี้คือสำคัญเหมือนกันนะคะอันนี้สำคัญ ก่อนที่จะลงไปผู้พิทักษ์สิทธิ์จะลงไปเนี่ย เขาจะโทรหาท่านก่อนนะคะอ่าเป็นลูกค้าของกรุงไทยกรุงไทยกรุงไทยก็จะโทรหาก่อนแล้วนัดกันว่าจะเจอยังไงแต่ถ้าเป็นในหน่วยงานสังกัดกระทรวงการคลังนอกเหนือจากสามแบงก์ จะให้กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือท้องถิ่นอำเภอนายกเทศบาลหรือนายกอบตหรือนายอำเภอปลัดอำเภอพาไป จะไม่ไปโดยเฉพาะนะคะหรืออาจว่าเออเขารู้จักหรือสรรพากรพื้นที่ในแต่ละอำเภอน่ะเขารู้จักอันนั้นก็อาจจะมีอาจจะไปจะไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความปลอดภัยนะคะที่ไปเนี่ยขอให้มีตัวแทนของกำนันผู้ใหญ่บ้านมีตัวแทนของนายกอบตนายกเทศบาลหรือตัวแทนของท่านนายอำเภอพาผู้พิทักษ์สิทธิ์ของกระทรวงการคลังไปท่านจะได้มั่นใจว่าอันนี้คือผู้พิทักษ์สิทธิ์ตัวจริง
ถ้ามีการโทรมาสอบถามข้อมูลเนี่ยเราไม่ควรจะให้ข้อมูลอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมครับการ
ใช่ใช่ ไม่แต่ถ้ากรณีเขาโทรไปแล้วเขาเขาก็ต้องแนะนำตัวว่าเขาคือผู้พิทักษ์สิทธิ์เนาะ เขาแนะนำตัวแล้วทีนี้เขาก็จะบอกแค่ว่าเออคุณเป็นผู้ทบทวนสิทธิ์นะเดี๋ยวเราจะลงไปแค่นั้นเองไม่ต้องบอกอะไรเลย
ไม่มีการขอทบสิทธิ์ทบทวนสิทธิ์ทางโทรศัพท์แน่นอนจะต้อง
ไม่ไม่ ไม่ไม่มีค่ะ
พบตัวตนเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องคือถ้าคือเขาก็จะโทรไปว่าอ่ะตอนนี้อยู่บ้านไหมถ้าอยู่บ้านเดี๋ยวเขาจะลงไปหานัดหมายแค่เวลากันไม่ต้องบอกเขาจะรู้คือไม่ต้องบอกว่าเขาชื่อนี่เลขไม่ต้องบอกเลขบัตรเพราะ ผู้พิทักษ์สิทธิ์มีอยู่แล้ว ผู้พิทักษ์สิทธิ์จะมีหน้าที่แค่โทรศัพท์ไปหาว่าแจ้งว่าคุณเป็นผู้ทบทวนสิทธิ์เดี๋ยวทางผู้พิทักษ์สิทธิ์จะลงไปหาแค่นั้นเองเขาสอบถามข้อมูลไม่ต้องบอกเพราะคนที่เป็นผู้พิทักษ์สิทธิ์เขามีรายละเอียดอยู่แล้วเขาจะไม่ถาม แต่ถ้ากรณีถามละเอียดเยอะนี่สงสัยไว้ก่อนแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือแจ้งท้องถิ่นอำเภอเดี๋ยวทางท้องถิ่นอำเภอแต่ละที่เขาก็จะโทรกลับมาหาคลังคลังก็จะตรวจสอบข้อมูลให้นะคะ